ตัวนี้คือสายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้ ก็จะมีทั้งโชว่านะครับแล้วก็ตันโจแล้วก็โคฮากุแล้วก็ซันเก้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลวดลายของน้องบ่อนี้ครับก็จะเป็นลวดลายที่ เป็น หลักสากลที่เขาเริ่มเล่นกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับตามตำราของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ก็คือจะเห็นได้ว่าสีของน้องบ่อนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีที่เราคุ้นเคยกัน
ครับผม
น้องก็จะมีลวดลายมากขึ้นนะถ้าใครสนใจนะคะ
ใช่ครับ
ก็เชิญได้นะคะโอเคค่ะ
<chuckles>
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องปลาคาร์ฟนะคะ ที่ตอนนี้ทาง พี่ๆนะคะ จับขึ้นมาพาน้องดีกว่าเนาะพาน้องขึ้นมาอยู่ในกระมังน้อยๆนี้นะคะ ก็อยากให้พี่อธิบายให้ฟังดีกว่านะคะ ว่าทั้งสองตัวเนี่ยที่เอาขึ้นมาเนี่ยลักษณะเด่นเขาเป็นยังไงคะ
ตัวนี้จะเป็นสีทองอร่ามเลยนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นสีเงิน จะเป็นคู่ฮวงจุ้ยที่ดีครับ
ค่ะ อ๋อ
สำหรับไปลงบ่อปลา <chuckles>
บ่อนี้ พอดีว่าเห็นว่าน้ำคือเป็นสีเขียวเข้มเนาะเราก็เลยไม่เห็นตัวน้องแต่ว่า
ครับ
เห็นว่าราคาน้องตัวนี้แพงที่สุดตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็ณปัจจุบันนะครับที่ปลาที่อยู่ในฟาร์มเรานะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับ
ท่าแดนและตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ Minecraft Fish Farm กันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพบกับธุรกิจ SME อีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจอะไร ตามกันมาเลยค่ะ และเราก็เข้ามาอยู่กันที่ Minecraft Fish Farm กันเรียบร้อยแล้วนะคะ และแน่นอนว่าสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะพามาชมปลาสวยงามกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มปลาคาร์ฟเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเราไปพบกับเจ้าของธุรกิจทั้ง 3 ท่านกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวแต่ละท่านกันก่อน เริ่มจากท่านไหนดีเอ่ยท่านแรกท่าน
ได้ครับ
ได้ครับ
แรกก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ชื่อไอซ์ครับผม
คุณไอซ์
เป็นครับเป็นหุ้นส่วนทาง
เป็นหุ้นส่วน
Minecraft ครับ
ค่ะท่านที่สองค่ะ
ครับผมชื่อทอนครับเป็นหุ้นส่วน Minecraft Fish Farm ครับผม
ค่ะ ท่านที่สามค่ะ
อันครับ
คุณ
อัน
อั๋นนะคะคุณอั๋นทั้งสามท่านมีคุณไอซ์
ครับ ครับ
ครับ
คุณทรแล้วก็คุณอั๋นนะคะ
ครับ
ก็อยากทราบว่าความเป็นมาเลยนะคะ เริ่มแรกว่าทำไมทั้งสามท่านเนี่ยถึงได้มาเริ่มจับธุรกิจเลี้ยงปลาคาร์ฟหรือว่าที่ Minecraft Fish Farm ค่ะ
หนึ่งเลยเริ่มจากความชอบครับของทุกคนครับ
อืม
แล้วก็มองเห็นช่องทางทางธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ หลงใหลในความสวยของปลาคาร์ฟครับ
ค่ะ
นะครับก็เลี้ยงมานานพอสมควรครับแล้วก็เห็นตรงใจกันครับว่าเราอยากทำธุรกิจนี้ร่วมกันครับ
อืม แสดงว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยคือมีใครได้เลี้ยงปลามาก่อนไหมคะหรือว่า
ทุกคนเลี้ยงหมด
เลี้ยงทุกคน
อ๋อเลี้ยงหมดเลยแต่เป็นปลาคาร์ฟไหมคะหรือว่าปลาอย่างอื่น
เลยครับใช่ครับ เป็นปลาคาร์ฟครับ
ครับเนี่ยแหละ
แล้วก่อนอื่นเลยอยากถามอีกนิดนึงว่าคือเราเห็นแบบปลาเยอะมากทีนี้เราอยากรู้ว่าน้องเนี่ย คือเอามาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กหรือว่าแบบเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กหรือว่าโตมาแล้วค่อยเลี้ยงคะหรือว่านำเข้ามาจากที่ไหนบ้างคะ
เรานำเข้ามาตั้งแต่ไซส์ประมาณ 12-15 เซนนะครับ
ค่ะ
ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ แล้วก็เราก็เอามาลงที่กักโรคเรียบร้อยก่อนแล้วก็ถึงจะนำมาเข้าที่ฟาร์มเราได้นะครับ
อ๋อแสดงว่าน้องเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็พูดภาษาไทยกับน้องได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับ
ทีนี้อยากทราบว่าเวลานำเข้ามาเนี่ยเราต้องมีกระบวนการหรือว่ากรรมวิธีอะไรบ้างไหมคะ
ทางเรานำเข้าโดยผ่าน dealer เข้ามาครับ
ค่ะ
ทางญี่ปุ่นแล้วก็จะมามีห้องกักทางเราจะมีห้องกักครับ แล้วให้กรมประมงเข้ามา เช็คโรค อีกทีหนึ่งครับแล้วถึงจะเข้ามานำเข้ามาที่ฟาร์มได้
ก็แสดงว่าถ้าน้องมาอยู่ที่นี่แล้วก็คือ รับประกันได้ว่าคุณภาพของ Minecraft Fish Farm นี่ก็คือดีถ้าผ่านจากที่นี่ไปแล้วก็คือแบบ
ครับผม
ใช่
คุณภาพดีแน่นอน
ครับผม
รับรองครับผม
นะคะ
รับรองครับผม
รับรองเลยนะคะ
<laughs>
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยนะคะมีความแตกต่างมีสีสันยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะคะเดินชมดูว่าแต่ละบ่อเนี่ยในฟาร์มเนี่ยนะคะแตกต่างกันยังไงซึ่งเอาจริงๆตัวพี่บีก็ไม่ทราบนะคะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยแต่ละบ่อเนี่ยแตกต่างกันยังไงเราต้องมาถามผู้รู้ทั้ง3ท่านกันเลยนะคะ เริ่มจากบ่อแรกเนี่ยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะบ่อนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
อันนี้จะเป็นวาไรตี้ครับส่วนใหญ่นะครับบ่อนี้
อ๋อก็คือรวม
ใช่ครับรวมๆครับ
ค่ะ
แต่ที่เด่นๆจะมี เป็นพวกสีเหลืองนะครับ
อ๋อ
เป็นสายเชื่องที่ต้องมีทุกบ่อครับเป็น
อ๋อก็คือ เป็นสีแบบ basic ที่จะต้องมีทุกบ่อ
ใช่ต้องมีทุกบ่อครับ
ค่ะแล้วราคาบ่อนี้เป็นยังไงบ้างคะแง้มๆให้ฟังหน่อย
ตัว เป็นตัวละ4,000 บาทครับทุกตัวครับผม
4,000 ก็คือไซส์เขาจะเล็กถูกไหมคะหรือเกี่ยวกับรา
ก็ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณที่30เซนครับ
อ๋อราคากับไซส์นี่แตกต่างกันไหมคะเพราะว่าเห็นราคาแต่ละบ่อก็คือต่างกัน
ครับผม
ต่าง
ต่างกัน
ครับ ในส่วนที่ต่างก็มีของเป็นพวก wallet เป็น pattern
ค่ะ
แล้วก็ขนาดของ body ปลาครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ก็คือเหมือน body สีด้วยใช่ไหมคะสีนี่คือสำคัญเลยใช่ไหมคะถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำคัญมากครับ
เป็นของปลาคาร์ฟ
สำคัญมากครับ
ถ้าเป็นสีล้วนนี่ราคาเขาจะไม่สูงมากถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เข้าใจถูกแล้วถ้าแบบเดี๋ยวเราไปดูบ่อต่อไปกันเลยไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับผม
บ่อต่อไป ตัวนี้คือสายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้ อันนี้ก็จะมีทั้งโชว่านะครับแล้วก็ตันโจแล้วก็โคฮากุแล้วก็ซันเก้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลวดลายของน้องบ่อนี้ครับก็จะเป็นลวดลายที่ เป็น หลักสากลที่เขาเริ่มเล่นกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับตามตำราของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะก็คือจะเห็นได้ว่าสีของน้องบ่อนี้นะคะก็คือจะเป็นสีที่เราคุ้นเคยกัน
ครับผม
น้องก็จะมีลวดลายมากขึ้นนะคะบ่อนี้
ใช่ครับ
ครับ
ราคาสนนราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้บ่อนี้ก็อยู่ประมาณที่ 6,000 ถึง 7,000 บาทครับ
6,000 ถึง 7,000ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็เชิญได้นะคะ
ครับผม
บ่อนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับบ่อนี้นะครับก็จะมีหุ่นที่ใหญ่ครับเป็นทรงที่สวยนะครับแล้วก็สีที่แดงเสมอกันทั้งตัวสีเริ่มสดแล้วนะครับ
อ๋อ
ก็อย่างมี pattern นะครับที่แบ่งกันเป็นตอนๆให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ
อืมค่ะ
อย่างตัวนี้เรียกว่าโคฮากุนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตอนๆนะครับเป็น3ตอนเว้น
ค่ะ
ช่วงตอนที่หลังจะเว้นข้อหางนะครับอันนี้คือตามตำราของญี่ปุ่นที่เขาเอาไว้แข่งกันจุดต่างๆนะครับ
โอ้ อย่างเช่นบ่อนี้สนนราคาเท่าไหร่คะ
บ่อนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทครับ
8,000 ถึง 9,000แสดงว่าโชว่าเนี่ยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เขานิยมเล่นกันใช่ไหมคะ
ครับ เป็นสายพันธุ์ที่นิยมเล่นกันมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากครับเพราะว่าปลาโชว่านะครับในตัวนั้นมีถึง3สีนะครับ
อ๋อเลี้ยงยาก
สีแดงนี่ก็คือต้องโดนแดดถึงสีจะดีแล้วก็บวกกับอาหารส่วนสีดำอยู่ที่ค่าน้ำครับ
ค่ะ อื
ไม่มีอาหารช่วยได้นะครับ
ม ค่ะ
ส่วนสีขาวนี้ก็คืออยู่กับการเลี้ยง ของผู้เลี้ยงครับ
อ๋อก็คือมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยวิธีการเลี้ยงเนี่ยน้ำนะคะก็คือจะต้องเป็นน้ำแบบไหนคะถ้าจะเลี้ยงน้องให้แบบสุขภาพดีแล้วก็โตไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำเหรอครับน้ำก็ต้องเป็นน้ำที่สะอาดครับไม่มีคลอรีนนะครับแล้วก็อุณหภูมิของน้ำไม่สูงครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ไม่ควรให้อุณหภูมิในน้ำในบ่อของเราเนี่ยสวิงมากเกินไปนะครับปลาก็อาจจะมีการ drop สีได้ครับ
บ่อนี้รู้สึกว่าตัวจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยบ่อนี้อุ้ยสังเกตเลยสีจะแตกต่างจากบ่อที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับจะรวมๆกันครับบ่อนี้แต่ก็อยู่ที่คุณภาพตัวปลาเป็นหลักครับ
อ่าตรงนี้คุณภาพของเขาเป็นยังไงบ้างคะราคาเขาถึงได้สูงกว่าบ่ออื่นค่ะ
ด้วยโครงสร้างแล้วก็ pattern ครับผม
ก็คือตัวเขาจะใหญ่ขึ้นถูกไหมคะแล้วก็ลายเขาจะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างจะ
จะชัดเจนมากขึ้นครับ
ชัดเจนสีเขาจะสดมากขึ้นใช่ไหมคะ
และ ใช่ครับผม
ก็มีหลากหลายมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะเชิญได้บ่อนี้ราคาสนนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ 10,000ถึง15,000ครับผม
ถึง15,000แล้วตัวไหนที่น้องตัวไหนที่เป็นดาวเด่นของที่นี่คะพอจะ
เดี๋ยวตักขึ้นมาให้ชมกันเลยดีกว่าครับเพื่อความ
ให้เราชมหน่อยไหม ได้ค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องปลาคาร์ฟนะคะ ที่ตอนนี้ทาง พี่ๆนะคะ จับขึ้นมาพาน้องดีกว่าเนาะพาน้องขึ้นมาอยู่
อืม
ในกระมังน้อยๆนี้นะคะ ก็อยากให้พี่อธิบายให้ฟังดีกว่านะคะ ว่าทั้งสองตัวเนี่ยที่เอาขึ้นมาเนี่ยลักษณะเด่นเขาเป็นยังไงคะ
ตัวนี้จะเป็นสีทองอลามเลยนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นสีเงิน
ค่ะ
จะเป็นคู่ฮวงจุ้ยที่ดีครับสำหรับไปลงบ่อปลา
อ๋อ อันนี้สนนราคาน้องอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวละ10,000 บาทครับ
ตัวละ10,000 บาทก็คู่หนึ่งก็20,000 บาทนะคะ
<laughs>
ใครสนใจที่อยากจะไปเสริมฮวงจุ้ยนะคะก็เชิญได้นะคะแล้วก็วิธีการเลี้ยงน้องนี้ยากง่ายยังไงคะเพราะว่าปกติเนี่ยอย่างตัวบีเองเนี่ยก็คือไม่เคยเลี้ยงปลาคาร์ฟมาก่อนอยากช่วยแนะนำให้หน่อยค่ะ
หลักๆก็คืออยู่ที่คุณภาพของน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าระบบกรองเราดีทุกอย่างคือ ง่ายง่ายมากๆครับสำหรับการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อยู่ในน้ำที่อุณหภูมิที่
แล้ว
คงที่นะครับแล้วก็อยู่ที่ความใส่ใจของผู้เลี้ยงครับ
ค่ะ อ
หมั่นืล้างกองเป็นประจำนะครับเพื่อน้ำที่ได้มีคุณภาพที่สะอาด
ม
ครับก็จะเป็น สิ่งดีต่อตัวปลาครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ยก็คืออย่างเห็นในฟาร์มเนี่ยมีระบบที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
แล้วถ้าเราเอาไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ยเราต้องทำระบบอะไรยังไงหรือเปล่าคะเพราะว่าบางคนก็กลัวว่ามันจะยุ่งยากไปอะค่ะว่าถ้าเราเลี้ยงที่บ้านแล้วมันยุ่งยากก็แบบไม่กล้าซื้อไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการเลี้ยงปลาที่บ้านครับหนึ่งต้องมีออกซิเจนครับ
ค่ะออกซิเจน
แล้วก็มีระบบกรองนะครับ
ระบบกรอง
ครับและที่สำคัญที่สุดคือ ความใส่ใจของผู้เลี้ยงครับ
อืมแล้วอาหารเนี่ยน้องทานอาหารแบบไหนคะ
อาหารนะครับของเราใช้กล้วยคิงครับ
อ
แล้วกื็ถ้าเกิดการเร่งโตเราใช้ของยี่ห้อจัมโบ้ครับ
ม เป็นอาหารเฉพาะของน้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขนาดน้องเนี่ยจะโตได้อีกไหมคะหรือว่าเป็นขนาดนี้
ได้อีกครับอันนี้ปลายังไม่ถึงปีนะครับ
อ๋อยังเด็กอยู่เลย
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
แล้วเกี่ยวไหมคะอันนี้สงสัยนิดนึงในเรื่องของขนาดของบ่ออะค่ะ
อ๋อเกี่ยวครับ
เกี่ยว
ถ้าบ่อใหญ่ปลาก็จะโตตามบ่อขนาดบ่อไปด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็มีส่วนมากครับเพราะว่าปลาจะได้ว่ายมีพื้นที่ในตัวเองได้
ใช่ครับ
อ่าเขากล้ามเนื้อเขาก็จะโตขึ้นตาม
ว่ายออกกำลังกาย ใช่ครับครับ
อย่างที่บ่อของที่ฟาร์มเนี่ยค่ะ มีความลึกความกว้างยังไงบ้างคะ
อ๋อของ
มีมาตรฐานประมาณไหนบ้าง
ครับผมอย่างบ่อทาง ขนาดไซส์ M นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีขนาดบ่ออยู่ที่ประมาณ3เมตรคูณ4เมตรนะครับความลึกก็อยู่ประมาณเมตร40ครับ
อืม โอ
ครับผม
้ ก็ถือว่าค่อนข้างลึกเลยนะคะ
แล้วก็ระบบกรองควรมีพื้นที่อย่างน้อย 30% ของบ่อเลี้ยงปลาครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมก็อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าใครที่คิดจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ ก็สามารถศึกษานะคะ หรือว่ามาปรึกษาที่ฟาร์มก็ได้นะคะ
ยินดีครับ
ยินดีใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะ
ครับผม
ได้ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด้านหลังของฟาร์มกันแล้วนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี้ยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลายๆบ่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอให้ทั้ง3ท่านเนี่ยช่วยแนะนำอธิบายให้เราฟังดีกว่าว่าด้านหลังฟาร์มเนี่ยมีบ่อแบบนี้ไว้ทำอะไรกันนะคะ
จะเอาไว้กักโรคให้ลูกค้าก่อนส่งนะครับ เพื่อลูกค้าไปเป็นปลอดภัยที่สุด ต่อตัวปลา
ก็คือก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้า
ใช่ครับ
มาจากบ่อข้างในไหมคะ
ใช่ครับผมเราจะบอกข้างใน
อ๋อก็คือว่ามีคนสั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มากั
ใช่ ใช่ครับผม
ครับ
กไว้เพื่อไม่ให้แบบปะปนกับตัวอื่น
ใช่
ก็อันนี้นะครับเป็นปลาที่ลูกค้าจองไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะนำมาสู่โรงบ่อกักโรคนะครับเพื่อจะได้เคลียร์ ในตัวปลาให้ 100% ครับว่าไม่มีโรคติดไปนะครับ
อืม
เวลาที่ลูกค้านำปลาของเราไปลงในบ่อร่วมกับปลาของลูกค้าที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะไม่มีเชื้อโรคของเราเนี่ยไปปะปนใส่ปลาที่เขาเลี้ยงอยู่
ค่ะ ก็คือเป็นการการันตีด้วยว่าถ้าปลาเราไปลงแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ
ครับก็ของเราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ทางฟาร์มเราด้วยใช่เพราะว่า
เคลียร์
แต่ว่าของทางลูกค้าได้เคลียร์ที่บ้านแล้วหรือยังครับผม
งั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของโรคแล้วก็เรื่องน้ำของปลาให้ดีด้วยก่อนเอาไปลงบ่อ
ครับ ครับ แต่ก่อนที่เราจะส่งไปเราจะโทรหาลูกค้าก่อนเสมอครับว่า ช่วยถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อยว่าปลาที่บ้านของลูกค้ามีโรคอยู่ไหม
อืม บ่อ ปลาเป็นยังไง
มีแผลไหมใช่ครับใช่ครับ
บ่อเป็นยังไงใช่ไหมคะก่อนที่จะเอาปลาเราเนี่ยไปลงบ่อก็คือเราจะช่วยดูแลตรงนี้ช่วยแนะนำทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเป็นบ้านลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนะครับเราจะขับรถไปส่งเอง
อืม
ครับผมแล้วก็จะไปดูบ่อของลูกค้าว่าเคลียร์100%หรือเปล่า เพราะว่าปลาแต่ละตัวมีมูลค่าเราไม่อยากให้เกิดการสูญเสียครับ
ค่ะอย่างที่เห็นมีขนาดบ่อเนี่ยหลายๆบ่อมากๆเลยอยากทราบว่า
ครับ
มันจะมีบ่อหนึ่งที่ใหญ่ๆนะคะด้านหลังแอบเห็นบ่อนี้
<laughs>
พอดีว่าเห็นว่าน้ำคือเป็นสีเขียวเข้มเนาะเราก็เลยไม่เห็นตัวน้องแต่ว่าเห็นว่าราคาน้องตัวนี้แพงที่สุดตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ณปัจจุบันนะครับที่ปลาที่อยู่ในฟาร์มเรานะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับ
ประมาณบอกได้ไหมสักนิดนึง
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ85,000ครับ
โอ้โหถ้าใครสนใจก็รับน้องไปดูแลแต่ว่าตัวนี้มีคนดูแลแล้วหรือยังคะ
มีเรียบร้อยแล้ว
มีเจ้าของ
มี
ครับ
แล้วครับ
เรียบร้อยก็คือเราเอามากักโรคให้
ใช่ครับ
อันนี้ถามเพิ่มเติมค่ะระยะเวลาที่เราจะต้องกักโรคนะคะต้องมีระยะเวลาไหมคะ
ครับทางฟาร์มเรานะครับก็จะกักโรคน้องก่อนส่งให้เจ้าของครับ เป็นเวลา1อาทิตย์นะครับ
หนึ่งอาทิตย์
ครับผม ก็ถ้าพร้อม เราก็จะโทรบอกเจ้าของว่าตัวปลาของน้องพร้อมแล้วเราก็จะส่งให้ทีนี้ก็จะโทรทาง
อืม
ลูกค้าว่าพร้อมรับหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็นำส่งถ้าพร้อมทั้งสองฝ่ายก็นำส่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่เข้ามา ซื้อน้องปลาคาร์ฟนะคะจะเป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหนอะคะเพราะว่ามองว่าราคาก็สำหรับคนทั่วไปก็อาจจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงอะค่ะ
ครับก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะครับแต่ในปัจจุบันช่วงประมาณ
ค่ะ
3-5 ปีที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นความแตกต่างของประเทศไทยนะครับเช่นร้านอาหารมีการเลี้ยงปลาคาร์ฟ
ค่ะ
แล้วก็เช่นโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับก็คือคาเฟ่ครับร้านคาเฟ่ทั่วไปเลยครับ
อื ม ตอนแรกอะบีมองว่า ปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยก็เลยจะถามต่อว่าถ้าสมมติว่าคนทั่วไปเนี่ยตอนแรกหลังๆมาก็อาจจะเริ่มสนใจแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นกลุ่มเฉพาะอยู่ดีสำหรับคนที่รักปลาแล้วก็เลี้ยงปลาถูกไหมคะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็ยังมองได้ออกเป็นสองทางนะครับหนึ่งคือเลี้ยงด้วยที่แบบว่าเป็นธุรกิจ ให้ดึงคนเข้าร้านอาหารเข้าคาเฟ่นะครับครับผมแต่ถ้าเกิดจะเล่นปลาที่ค่อนข้างที่เป็นคุณภาพนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่มีฐานะนิดนึงมีเวลาและก็ใส่ใจครับผม
อืม อ๋อสวยงามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตกแต่งร้าน อืม ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะให้ช่วย เสนอมุมมองส่วนตัวของการที่เราทำธุรกิจตรงนี้ค่ะว่าอนาคตเนี่ยธุรกิจปลาคาร์ฟเนี่ยมันจะไปได้อีกขนาดไหนหรือว่ามันสามารถเติบโตได้ในธุรกิจตรงนี้ได้อีกไกลแค่ไหนคะ
ครับผมก็ธุรกิจปลาคาร์ฟนะครับยังไปได้อีกไกลนะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นประเภทสัตว์เลี้ยงตามกระแสนะครับแต่อันนี้ปลาคาร์ฟเป็นแบบนิยมสูงครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะรู้อยู่แล้วครับว่าปลาคาร์ฟมีมานานมากนะครับ
ค่ะ
โดยที่ราคาปลาคาร์ฟไม่เคยตกเลยครับ
อืมแสดงว่าอย่างเราเนี่ยก็เพิ่งเปิดใช่ไหมคะธุรกิจนี้แล้วทีนี้พอดีว่าทราบมาว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมีมานานมากแสดงว่าคนที่เขาทำธุรกิจตรงนี้ก็ต้องมี
ครับ
มานานแล้วก็มีมาก่อนเราเหมือนกันดังนั้นอยากจะให้
ใช่ครับ
บอกถึงจุดแข็งหรือว่าจุดเด่นข้อดีของเราที่เราจะไปสู้กับเขาอะค่ะว่าอะไรที่เป็นจุดแข็งของธุรกิจเราที่เราจะไปสู้กับคู่แข่ง
ได้ครับก็ทางฟาร์มเรานะครับก็นำเข้าโดยตรงจากญี่ปุ่นนะครับเหมือนฟาร์มใหญ่ๆของระดับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในฟาร์มเรานะครับเราจะใส่ใจคุณภาพตัวปลาของน้องเช่นการดูแลน้องการให้อาหารอุณหภูมิน้ำต่างๆนะครับแล้วก็สีของตัวปลาการเลี้ยงปลาครับ
ก็คือเป็นการการันตีได้เลยว่าถ้าออกจากฟาร์มนะคะก็คือการันตีคุณภาพทั้ง
ครับผม
โรคนะคะเราก็กักกันให้เนาะความสะอาดแล้วก็สุขภาพของน้องการดูแลอย่างดีอย่างที่บอกว่า
ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของอาหารทางฟาร์มก็ดูแลให้ด้วยมีแนะนำให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงค่ะอยากให้ฝากนะคะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงคนที่สนใจนะคะอยากจะทำธุรกิจตรงนี้หรือว่าบางคนเนี่ยเอ๊ะอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟจังเลยแต่ต้องเริ่มยังไงทำยังไงดีอะค่ะอยากให้แนะนำฝากคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ถ้าเริ่มเลี้ยงนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีบ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางเรามีทีมที่จะรับสร้างบ่อ service บ่อทุกอ้ย่างนะครับ
โอ ดีจังเลยค่ะ
เรามีพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
เราจะให้คำแนะนำนะครับเป็นอย่างดีนะครับก็ว่าเริ่มจากการสร้างบ่อควรจะมีระบบกรองกี่เปอร์เซ็นต์ของบ่อใช้วัสดุอะไรประมาณนี้เลยครับ
ก็อยากให้พี่ๆทั้ง3ท่านเนี่ยฝากร้านนิดนึงฝากธุรกิจนิดนึงนะคะว่าถ้าคนสนใจเนี่ยอยากจะมาเนี่ยมีช่องทางติดต่อยังไงบ้าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็แผนที่ไว้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวเชิญพี่ๆที่ดูนะครับเข้าห้องไลน์นะครับเดี๋ยวบอกมาจาก ช่องรายการนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับผม
NBU Channel ค่ะ
สถานที่ตั้งของฟาร์มนะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ตำบลลาดสวายนะครับคลองสี่ลำลูกกานะครับ
สำหรับ
ก็อยู่ตรงตลาดกลางลาดสวายเลยใช่ไหมคะหาง่ายมาก
ใช่ครับอยู่ในพื้นที่ของตลาดกลางลาดสวายเลยครับ
ใช่ค่ะก็คือมาที่ตลาดกลางลาดสวายนะคะก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ Minecraft Fish Farm เนาะก็ฝากที่
ครับผม
Minecraft Fish Farm ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เราทั้ง4คนนะคะลาไปก่อนแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร
ครับ
สัวัสดีค่ะ
บ ครับ
บ๊ายบาย